เผยช่วงหนีเสี่ยอ้วนสุดรันทดจากเจ้าของผับโดนลูกน้องอมเงินต้องไปรับจ้างทำอาชีพนี้ที่ฝั่งเขมร จากกรณีพลตำรวจเอกจักรทิพย์ ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติออกมายืนยันว่าสามารถจับกุมตัวนายปัญญายิ่งดังหรือเสี่ยอ้วนผู้ต้องหาบงการสั่งฆ่ายิง2ศพนางสาวปวีณานาเมืองรักหรือน้องสปายอายุ 20 ปีกับนายอนันตชัยจริตรำหรือฟอสอายุ 20 ปีเสียชีวิตอย่างโหดเหี้ยมหน้าองค์พระพุทธรูปแกะสลักหน้าผาเขาชีจันทร์อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคมที่ผ่านมาล่าสุดเมื่อวันที่ 16 สิงหาคมมีรายงานข่าวจากชุดจับกุมกองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ววันหลังก่อเหตุยิง2ศพเสี่ยอ้วนใช้ให้ลูกน้องคนสนิทนำเงินมาฝากไว้ให้คนกลางจำนวน 300,000 บาทแต่ถูกอมเงินจำนวนดังกล่าวโดยคนกลางนำเงินมาให้เสี่ยอ้วนเพียงแค่ 30,000 บาทด้วยความจวนตัวเสี่ยอ้วนจึงยอมรับเงินจำนวนนี้แล้วหลบหนีไปฝั่งประเทศกัมพูชาผ่านทางด่านข้ามแดนบ้านเขาดินตำบลคลองหาดอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วก่อนชีวิตเสี่ยอ้วนจะพลิกผันจากเจ้าของผับชื่อดังในเมืองภูเก็ตเมื่อเป็นผู้ต้องหาหนีคดีต้องไปลำบากไปรับจ้างถากหญ้าจนสุดทนต้องวางแผนหวังจะหลบหนีไปประเทศเวียดนามแต่มาถูกจับกุมได้เสียก่อน
ฝากกดติดตามดีดีอินไซต์และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆค่ะ